Crossover ค่ะที่ได้ทั้งในเรื่องของนะคะปีรถที่ใหม่ปี 2020 ค่ะ แล้วก็ได้ความประหยัดที่เหนือชั้นกว่า Eco Car เป็นหลายเท่าตัวเลยสำหรับเจ้าคันนี้ NISSAN Kicks ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,300 cc มาพร้อมกับเทคโนโลยี e-power สำหรับใครที่บอกว่าอยากได้คลิกค่ะ แล้วก็มีงบผ่อนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญาโบคอนแนะนำคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นคลิกปี 2020 ค่ะทุกคนค่ะก็ body นะคะก็ ประมาณนี้ได้เป็น crossover สไตล์เล็กๆนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยี e-power จากนิสสันเขาบอกว่ามันจะสามารถที่จะชาร์จไฟนะทำให้เป็นพลังงาน EV 100% ได้ด้วยตัวรถเอง ซึ่งอันนี้เขามีโหมดการขับขี่แบบ EV แล้วบอสบอกว่าเวลา feeling ที่ได้ขับโหมด EV เนี่ย มันเหมือนเป็นไฟฟ้าแท้ 100%จริงๆ ไม่เหมือนระบบไฮบริดนะ คือมันจะเป็นไฟฟ้าเลยทุกคนรอบเครื่องยนต์แทบไม่มีเลยเวลาเขาเข้าโหมด EV นะคะ ข้างในก็จะได้สภาพแบบนี้เลยเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะสำหรับใครอยากได้ crossover นะคะ ที่ประหยัดกว่า Eco Car ได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ให้ความแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญช่วงล่างที่ดีกว่า Eco Car แน่นอนโบขอแนะนำคันนี้เลยป้ายแดงนะคะอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่า วันนี้มามือ 2 ราคาอยู่ที่ประมาณ 4-5 แสนเท่านั้นนะ ใครอยากเป็นเจ้าของคลิกคันนี้นะคะ ออกรถ 0%ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ อยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมค่ะ ทักมาตามไลน์แอดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ทักมาเลยนะ